อันยองเปลี่ยนความเชื่อนะวันนี้เพราะว่าเรื่องดื่มน้ำเนี่ยเป็นเรื่องของพื้นฐานที่จะสุขภาพดีแข็งแรงสัดส่วนดีแล้วก็หน้าเด็กการนอนหนึ่งคืนร่างกายใช้น้ำหนึ่งลิตรในการหายใจร่างกว่าเขาดึงน้ำจากทุกส่วนในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นระบบที่ทำให้หน้าเราแข็งแรงหรือว่าสุขภาพของเราที่สร้างกล้ามเนื้ออยู่นะแล้วก็ระบบขับถ่ายผิวที่ต้องสวยนะน้ำที่จะต้องใช้ในสิ่งต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยดึงมาให้เราหายใจให้เรามีชีวิตอยู่ในคืนนั้นก่อนดังนั้นถ้ากลางวันเรางานไม่ดีการดื่มน้ำสามลิตรต่อวันกลางคืนเราใช้หายใจหนึ่งลิตรแล้วนี่กินแค่หกร้อยถูกปะมันก็ไม่พออยู่แล้วคราวนี้ยิ่งดึงออกมาใหญ่ให้สังเกตตัวเองผมไม่แข็งแรงตาจะลอยๆไม่ค่อยสดชื่นนะคะผิวพรรณไม่ค่อยสวยไม่ค่อยลื่นนะคะมีริ้วรอยเกิดได้ง่ายที่สำคัญขับถ่ายไม่ค่อยดีและบางทีก็มีกลิ่นเหงื่อด้วยนะอ่ะบางคนมีถึงผมร่วงเลยก็มีมีอาการเหล่านี้อยู่ไหมแล้วให้ฝึกว่าเราไม่ใช่คนที่ต้องมาท้าทายกับการที่อดทนเพื่อที่จะไม่กินน้ำแต่ก่อนพี่ก็เป็นค่ะพี่คิดว่าเราแข็งแรงเราก็ไม่ได้อยากกินเราอดกลั้นได้หน้าที่ของเราคือช่วยให้ร่างกายทำงานให้สะดวกและง่ายที่สุดค่ะแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์นะอยากได้ผลลัพธ์ใหม่แต่ทำแบบเดิมมันไม่ได้ผลลัพธ์ใหม่นะคะใครไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างตอบมานะคะเดี๋ยวพี่ตอบคลิปให้นะด่วนเลยนะเดี๋ยวสอนนะเด็กคนดีมีสมอง